สบายดีจ้าปะลุง
สวัสดีจ้า เช้าวันจันทร์แล้วพี่น้องไปส่งโรงเรียนก่อน ไปเตรียมของไปโรงเรียน คนคนน้อยเฮาเป็นหวัดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ค่อยสบายปานใด ฝนก็ตกได้ตกดีเด้อพี่น้องเอ้ยจักสิตกอีกจักมื้อนี่ ฝนลิน ลุงเอ้ยไปไป ไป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  กันปะปะปะแล้วพุ่น อีแม่ เบิ่งอากาศกับพี่น้องเอ้ย ครึ้มๆแล้วฝนสิตกเลย ออกไปส่งลูกสาวเลยสิเลยไปรับแม่มอนมา กินข้าวอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อ รับแม่มอนมากินข้าวนำจ้า
ไปส่งเขาน้อง
น้ำมันเบิดลงมาลงมา เติมน้ำมันก่อน มากลางทางแล้วพี่น้องน้ำมันเบิด
น้ำมันเบิดอยู่สามน้ำมันกระเบิดอยู่สามแยกเลยจ้า อีแม่เราก็เทน้ำ เอ้ยเทเทน้ำมันลงไปเลยจ้า
เก้าพัน
อืมเติมเรียบร้อยแล้ว
ห้าสิบบาทพี่น้องขวด
เอาแม่เนี่ยในถองน้ำมันเขาเลยจ้ะ
มาหอดโรงเรียนแล้วบ้านนี้ ไปตั้งใจเรียนเด้อ ไปต่อพี่น้องเฮาบัดนี้ คนก็มาหอดเฮือนแม่มอนเลยเด้อจ้าถามแม่มอนลงมาอยู่เพิ่นยัง อาบน้ำเฮาก็แล้วเพิ่นว่า บ่เห็นคนบ่เห็นไผจักคนเลย อยู่ไสเทิงหรืออยู่ลุ่ม ฮะโอ้ยนึกว่ายังบ่มีไผตื่นสิดอก เอ้ยข่อย
อืมมาทะเลล่างพี่น้องเอ้ย
งามอยู่
อือหือเห็ดปึกชึกอยู่ในมาตรการนี่ได้ไทยโคมเบิดก่อน
ได้บ่ ได้บ่
เอาเบิ่งเด้ ละเอียดหกโตเอาลงให้
ได้เขียดหกโต
กบ กับกบสองโตกบน้อย เอาลงให้
ได้กบน้อยสอง อันนี้ได้สั้นตะกะแตน
เออไทยโคมเบิดก่อน
เอ๊ะ
เพราะว่าเขาเอาโคมเอื้อยไปใช้รถ เติม
อืม
มันกระนุน นี่ขนุนเลยจ้ะนี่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 ไปหมดแล้ว
จะกระดูกก้านเนาะ
อือ
ได้เขียดสองโตวะติ
อ๋อเขียนหกโต
เออ
กบน้อยสองโตพุ่นอยู่ไหพุ่น
ใส่ดุใส่ใส่
พุ่นอยู่ไหปุ๊ คงบริหักขา
เอาคือใส่ในไหไว้
เอาให้ไหไว้คงบริหักขามัน
อื ม โฮมไว้กินแม่นเดี๋ยวนี้
เออ
ใส่กบเจ้า
เปิดเปิดหักแล้ว
ก็เวียนหดกบมาเก็บอันนี้บ่ได้มีกบเด้อ มีแต่เขียด
อ้าวกบกระตุ้มไล่เด้
เอาตะกะแตนเพิ่นก็ได้พอขัวอยู่เนาะ
โอ้กลมๆมันบ่เบิดอยู่มันก็ได้ทั้งแมงขนุนผมแล้วได้ทั้งเขียดพร้อมหมดแล้ว
บ่ เออนั่นนี่แหละ
มองฟาดเจ้าสามอย่าง
กาดแล้วนะ
แรงไปก้านไหม
เออ
ไปไหม บอกปะ ท่านเออเออพาเจ้าการเข้มทางบ่พาไปลงขี้ต้มดอก
อันก้อย ไปก็ไปให้แล้วค่ะสิไปยามใดเพิ่นชวนข่อยเฮ้ย
เดี๋ยวมาเด้อบัดนี้เด้อบ่แรงเด้อ
เออเออเออ
บ่แม่นว่าเจ้านั่นเนาะเพราะว่าที่เพราะว่าบ่แรงเอ้ยก็ว่าที่ชวนเจ้าก้านไปแล้ว ก้านทาง
เออไปก็ไปข่อยเอาลูกข่อยกินนมแล้วก็นอนเรียบร้อยซะก่อน
อืม เจ้ามาเด้อ
เออ
เพราะว่าตะกะแตนหันเด้อดอกมันออกหัน เอาไปสิบโมงก็ได้
เออ
น้องบักลานอนรับหรือมา
อืม
มานอนนำอีเมมันเป็นอะไร
มันน่ะนะมันติดแอร์ได้มันร้อนมันขี้ร้อนได้
เออเออเออลืมลืมบ่จะใส่พัดลม
อืม
เขาบอกนั่นก็ได้ข้อขวบแล้วนี่ขนุนเนาะ
มันไห เปิดพัดลมมันนั่นนั่นมันแห้งเป็นหวัดอยู่
ถ้าลวกน้ำห้อน
ขี้มูกย่อย
อืม สี่ขวบกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ได้หลายเติบ ใส่ขี้ไหม
นี่สิก้านให้น้องม่วนใหม่พี่น้องเอ้ย
หาใส่ขี้
บริ
เอาเบิ่งพี่น้องสิพากันใส่ขี้กิโล
อันนี้หัน อันนี้ถ้าใช้น้ำห้อนได้ยังไงมันจะดองนี้เบิดได้ ใช้น้ำห้อนเอา
ใส่
อันตักแรนนี่
พูดใส่น้ำร้อน
เอา มึงมึงดูเฉพาะจับเถอะอัน
เทใส่น้ำมันก็ตายเลยนะ
เออใส่เถอะ ลองใส่อันคุกเนาะ
คง เนี่ยเป็นแมงเทใส่น้ำมันก็ตายลูก
โอ้ตะกะแตนมันดองนี่ดองนี่ดองเด้อสิบอกเดิมดองคุก
นี่นะเทสิผู
เออ
ก้านเอาบ่จิโร่นี่กะ
อะโอ้ยก้านเอาก้นเอาหันกลางคืนก็ได้พร้อมกับตะกะแตนไผในคืนนั้นกันเอาได้ได้อยู่หาย่างค่ะเมื่อเฮ็ดหัน
เจ้าคือคักแท้เลยนี่
หาย่างหกย่างขึ้นไป เอาเฉพาะน้ำมันก็ไม่ได้เข้าชานเลย ตรงหัวหลักแสนขึ้นไปแล้วจะได้สแต็กเขา อืม
<laughs> จึงได้จะแทกข่าวสารนั่นล่ะ
แล้วค่ะเพื่อน้ำมันเพื่อเติมน้ำมันเนี่ยเขา เฉพาะพวงหันมือหนึ่งเจ็ดสิบ ได้ส่งแต่ละค่าไปได้น้ำมันลดสามสิบถึก น้ำมันขึ้นค่ะ
เออส่ง
มันนี่ก็เข้าอีเด้สะคำเฮาเฮาบ่เฮ็ดเขาซื้อสำเร็จบัดนี้
เออจะส่งทางนั้นนำบ่
อ่า แล้วบ่ได้ว่างดแล้วหยุดแล้ว
เอาแล้วเจ้าก็หาไปเลย
หยุดแล้ว
อยู่แต่บ่
อืม
หาไปเลยใส่ปากใส่ท้องของไฟของมันเนาะพี่น้องต่างคนต่างดิ้นรน
อืม
อันนี้ก็ได้กินแล้วนี่บ่ได้ซื้อ ผู้อันนี้ก็อิ่มนี่เลือดปีกออก
ไปหาเฮ็ดหาหอน
มาเทมาสิใส่ขี้ซอยนี่
น้องมนบอกว่าเอาตัวใหญ่เด้อเฮาบ่เอาเด้อตั๊กแตนตัวน้อยเพิ่นว่าได้เอ
เออใส่
อบ่เอาก็บ่เอา
ก้านมาแล้วก็ใส่ขี้แล้วก็ใส่ซองฟิตไว้
อืม มันบ่ได้ยากดอก
มืออื่นเพิ่นมา
อืม ให้เพิ่นนั่น
หายเพิ่นบ่เนี่ย
เออนี่ว่าเฮาคั่วกินก่อนตัวนี้ฮะ เออแมลงเขาจะไปก้านให้เพิ่นไหมเพราะว่าโคมบ่ได้ดังใจ
<laughs>
มวยโคมเด้มคืนนี่
เออ คุณหวยโคมบ่
เออไปตันหน่ายเนาะเฮาว่า ไผว่าเอาโคมนี้ฉันไปเถอะรายงานมาดูหำกูก็ใช้โคมกูกูสิบ่ได้ใช้โคมมึงเพิ่นว่า
โคมขอยก็ซื้อขอยหาขายเท่าแพนแล้วจะอยากได้บ่โคม
อืม
เป็นแสนเพิ่นแสนซาวเดี๋ยวนี้มันแสนหาแล้วบ่
โอ้เอาไปเอาตัวราคาแพงเหมือนกัน เอาตัวถูกๆก็ได้นะ
เอาตัวสำได
สามสิบพันก็ได้นะ
เออได้เงินก่อนสิซื้อให้ดอก
อืม อืม
อันเครื่องทำมาหากินเจ้า
เอออัน นี้ชาติเอาหัน อันนี้เขาใส่ก้อนไผ่เด้ เขาใส่ก้อนไผ่มันได้สามมือ
ฮะ
ผัดไปว่าตัวชาติมันบ่ได้ได้สามมือนะมือเดียวได้ อืม
อืม
เรื่องของเรื่องมันก็ มันต้องเลยมาแกะต่อใส่ตรงคือเก่ายายาไม่ต้องซื้อเสียเงิน ซื้อท่าน เอาเลยเจ้าเก่งมันโดนกว่า
มันเป็นอะไรอีกบัดนี้เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเขาบ่เอาซอย
เอาโคมก็มีอยู่แค่เอาใส่ทาน
ใส่ถ่านเอา
อืม
เออ
มันถึงทน เอาอันอันก้อนท่านเขาแถมมานะมันบริทนเลยอ้น คืนเดียวเบิดเด้
เอาตัวเขาสากหันได้สากเขาสิซื้อให้ค่อยค่อยได้เงินก่อน
ทำตัวราคาทำตัวราคาเจ้าว่าว่าแสนไปนั่นเออ
เออค่อยสิซื้อให้
บักสามมือก็ยังบ่เบิดอาหาร
เออค่อยสิซื้อให้
แต่คุ้ม อืมคุ้มมันนั่น
แน่ๆจะไปก้านหากินเจ้าแน่นี่ค่อยสิซื้อให้เด้อ
อืม เออ นั่นแหละ
เงินเดือนค่อยออกก่อนออกมื้อนี้แหละทางเบิ่งมันสิออกจากโมง
โอ้ยเจ้าเยืองเมืองแคนไปว่าโอ้ย บรรยากาศ
พอพอเจ้าได้มาปั้นข่อยกินน้ำนะตะกะแตนนี่ข่อยก็มัก
เอออาหารโปรด
จะได้จะไปก้านเจ้าก็ไปปั้นข่อยน้ำข่อยซื้อไข่โคมให้เจ้า
อืม เออ กูเลือใจเนาะตะกแตนกำลังโคมขึ้นตีหนึ่งตีสองตีสาม
โอ้ <laughs> ข่อยจะบ่ข่อยจะบ่รับก่อนว่าที่หนึ่งที่สองที่สาม
เนาะ เอาค่อยออกไป ตอนสิบเอ็ดโมง ตั๊กแตนมันออกทำนั้นอ้น
บ่
มันฉลาดเข้าใจบอกมันเชื่องเล่นตู่ คำพูดได้หันบ่เชียนตั๊กแตนนี่บ่เห็นมันได้
สิไปจังได้ข่อยอยู่พุ่นบาดนี้
ยังไงไปทางไหนเจ้าก็มาพี่
โอ้ย
ตีน้อยรับแล้วก็เจ้าก็มา
โอ้ยข่อยก็ย่านผีแล้วขี่รถมา
มันได้ขี่มานำทาง <laughs> ว่ายันรถรถพิจารณา ยันพี่ประเดี๋ยว
โย่ข่อยย่านได้ข่อยย่านอันนั้น
เอาไปไหนวะ
เจ้าหลักข่อยจักแล้วเจ้าประกาศทางเบื้องพุ่น เจ้าละ
ประการทางพุ่นค่อยไปยาการทานทางนี่ตั๊กแตนใหญ่
บ่
มันบ่ได้เปื้อนตีนมันก็บ่ได้ย่านงู เรื่องของเรื่องมันก็ได้กระป้อมน้ำเออ
เอาเด้อกระป๋อมมาก้อยนำเนาะ
เออส่งน้ำบ่ได้มีเด้อ กลางเว้นสิไปก้านเด้อกระป้อมมันสิได้สิบโตนะบัดมื้อนะจ้าง
แนวนั้นบ่เดี๋ยวนี้
อืม มันเป็นเวลาเป็นเวลายามมันมันก็ยันตายคือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข่อยซื้อให้แล้วเจ้าหักษาเด้อโคมเด้อ
โอ้พังเบิ่งก้อนบัดนี้กูสิไปเชื่องไว้มอนพุ่นบัดนี้บ่ให้ไปเตะเลย เอ
<laughs>
อกูไปตันนายนะกู
เออเจ้าต้องหักษาได้โคมข่อยสิซื้อโคมให้ฮะ
ไปเลย เออกูบ่ให้ไปนั่นอีนะเช่ากูบ่เช่าบ่ให้เช่าอีนะ
บ่ให้เช่าอีก
อืมมาลีกูไปตันนายอลีกับโคมนี่
<laughs> เหลือใจแมันบ่
อะกูกูโคมข่อยน่ะมีสิบเอ็ดอัน
โอ้มีหลายแค่นะ
ผู้นั้นยืมผู้นี้ยืมเด็กน้อยบันไดบ่มาจ้อยเลยบ่เห็นหน้าคน
จะซื้อไว้เด้อบัดนี้เจ้าอย่าให้ไปยืมได้
อันว่าอันสิบเอ็ดนั่นมันมาแต่ใช้ได้ว่าสิบเอ็ดหัวน่ะมันมาจากขยะไหน มาซ่อมเอาไหน
เอา เออเก็บเอาอีก
แล้วมันไม่ได้ตาย
เออ
เรื่องของเรื่องมันก็
นั่นบ่เดี๋ยวข่อยซื้ออันใหม่ให้เลยบัดนี้
เอ อ เอาว่ะ
ไม่ได้ซ่อม <laughs>
มีนายนี่เขาว่าสร้างซ่อมมันมันของเก่าๆเอาก็ยังว่าอยู่กับของเก่าเศษขยะอย่าพูดว่าได้ได
เออแล้วซ่อมเอาเลยได้มันเยื่องเฉย
เออสายมันอันนั้นชื่อใหม่ชื่อสายสายไฟมันใหม่ชื่ออัน
คักเนาะเจ้าเนาะเออ คักเนาะแม่เนาะลูกเจ้าเนาะ
หลอดมัน เด้สะ ไม่ได้ชื่อได้จนไรกับมีแต่เด็กน้อย ในหมู่บ้านเท่านี้เขามายืมยืมแหน่ลอยผู้เจ้ามีลายโคมคนผู้เดียวยังจะมาใส่ลายโคมเถอะเขาว่า
เฮ็ดหยัง ใส่ขี้ตั๊กแตน
ใส่ขี้อันนี้เด้นี่นี่นี่ขัวทอด
อืมเขาจะอ้อนอันหัวโคมนะเขาสั่งให้ไปใหม่
มาหับแม่มอนไปอันอันเมื่อกินข้าวอยู่เฮือนพี่น้อง
เออ สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ขอยก็บ่มีแนวกินดีแล้วข่อยก็สิปิ้งหูหมูแล้วก็ตำหูกิน
เอ้ยจังหาประกันตั๊กแตนเมื่อคืนนี่
เอาเลือใจแม่ บอกแล้วก็ยังบ่สะใจนะเดี๋ยวนี้ตั๊กแตนขึ้นนี่ มันเป็นจะน่ายค่ะ มันม่วนได้แม่
มึงบ่เบิ่ง
ดึก
บ่เบิ่งโคมเนาะ
เอาเอาปลาไว้อยู่หัวโคม
เจ้าเสียยังกินเจ้าสิทอดบ่แหละเนี่ย
ขัวเอา
บ่ ขัวเอาบ่หรืออันนั่งกินข้าวอยู่นี่แล้วแล้วก็จะเมื่อบ่
อืม
อืม
พอแล้วว่าให้เจ้าไปกินพุ่น
แล้ว
อีแม่เขาจะให้กินพี่บาดนี้อ้าวพี่น้อง
ตอนแรกจะกินพุ่น
เอากินพี่ก่อนซัน
อืม
กินผีก่อนแล้วก็จังไปพุ่น
เออจังไปพุ่นเนาะ
อืม
กินพี่ก่อน ให้เพิ่นไปอานาก่อนไปอุ้มตะเมฆก่อนพี่น้องเพิ่นกำลังย่างเป็น
เป็นจะสั่งเนาะบอกแล้ว
คิดฮอดร้านหลายมื้อบ่ได้อุ้มเพิ่น
ให้เพิ่นไปอุ้มก่อนอ้นสีอันอันเมียนเฮือนเมียนซานเนาะ
เบิ่งคลิปเพิ่นนั่นย่างโอ้ยอยากดีเด้เป็นอย่างเลย
ให้เพิ่นไปหยอกร้านก่อน
แฮ่แต่แกะ ย่างได้สิบสองก้าวบ่
ยังได้บ่
ย่างได้สิบสองก้าว
ย่างได้เลยได้
ย่างแล้วติ
หากระเฮียนย่างเมื่อวานนี้
โธ่คือมาจบแท้
เอาเฮ็ดเนี่ย
สิบเดือน
โอ้
สิบเดือน
ยก็มาเปรียบเทียบอันใช่น้องคิงเนาะเอาแล้วเรากัน
สิบเดือนกับอ่า
คิงน่ะปีปลายยังคันกระเดิบกระเดิบอยู่
ปีปลายจะได้ย่าง
เจ็ดมื้อ
นั่นย่าง
อืม
สิบเดือนกับเจ็ดมื้อนี้
ยิงนั่นย่างละปีปลายจะได้ย่าง
อืม ย่างก็ยังบ่แข็งแรงนะ
นะ
ปีแปดเดือนนี่ยังคานอยู่
อีนางลุงก็สิบเดือนย่าง
อืม
เอื้อยมันก็
เออ
เอื้อยมันก็สิบเดือนคือกัน
อืม มีแต่บุ้มบิมมาแหละ
เออพากันเว้าจนยาวเลยพี่น้องเลย
มีแต่บุ้มบิมมาแหละมันเต็มถ้วยของคิงมันผัดบ่เต็มถ้วนเนาะจริงๆ
เต็มอีลุงนะกระจ้อยซื่อๆได้หักแข็งแห้งใช้ได้หันได้
อืม นั่นแหละ
จับแขนเพิ่นเมื่อคืนนี่ป้าลูกเอ้ยแขนเจ้าคือแมงคือไม้จิ้มแขวนี่ ฮะแม่ว่ะ แขนเจ้าก็สร้างเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบใช่ไหมจิ้มแขวว่ะท่านแขนเขาก็ใหญ่กว่าหันอยู่มันว่ะ
ก็มันประมาณนั่นแล้วเห็นไหมแม่ก็ก็โค ชื่ออัน
เอาความเปรียบเปยลูกมันน้อย
ชื่อยามาให้มันกินมันก็ให้ลูกกินอยู่บ่เลย
กิน
มันกินอยู่บ่เลยบัดนี้
อืมลืม
อันนี้
มือกินมือบ่
แม่ก็
มื้อเช้านี่บ่ได้กิน
กิน
ลืม
อีกเลยได้หาลืมเลยได้หา
จะต้องแม่ก็ต้องเน้นแน่
โอ้ยแม่ก็ลืม
คอยอยู่นะคอยกำจัดแน่กินข้าวแล้วกินข้าวเด้ออย่ากินยาเด้อลูกเด้อจังกิน
อืม บอกให้มันกินแน่ นึ่งมาแล้วเออให้มีหมูกินน้ำมันแล้วมันจึงกินเด็กน้อยหันมีหมูญาติมันจึงกิน
สั่นแล้วแหละ บ่จำกัดแล้วมันลืม
มันบ่มีหมู่ถ้า
อืม
ยานะ
ถ้าน้องมันใหญ่เพื่อนน้องมันยาก
อืม มีหมูญาติเออมันกิน อืม
กินหยังบ่มื้อเช้านี่ก็แวะซื้อนมให้แล้วก็ไปโรงเรียน
อืมตะกแตนนี่ก็ไข่ได้ได้อืมตะกแตนน้อยๆอันนี้
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อจ้าไปพ้อกันใหม่คลิปหน้า
<laughs>
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอัน กินกับอันแม่อยู่เฮือนซะก่อนแล้วจังพากันเมื่อพุ่นเนาะ
อืม
ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
บาย
บาย
เว้านัวหัวม่วนพี่น้องเอ้ย